เป็นคำถามกึ่งๆระบายความในใจนิดหนึ่งครับ เราจะปฏิบัติกันขนาดไหนวันละกี่ชั่วโมงที่จะไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดซ้ำๆทุกๆซ้ำๆเบื่อแล้วเหนื่อยแล้วทุกวันจะปฏิบัติยืนเดินนั่งบางวัน6ชั่วโมงบ้าง7ชั่วโมงบ้างบางที8ชั่วโมงอยู่คนเดียวคำพูดไม่รู้จะไปพูดกับใครเพราะมีชีวิตคนเดียวหากินอยู่คนเดียวครับ ควรจะปฏิบัติ ขนาดไหนครับวันละกี่ชั่วโมงครับ
อยากหลุดพ้นเลยนะ คือจะไม่เกิดนี่คือต้องหลุดพ้นเลยนะ ต้องสิ้นตัณหา จะสิ้นตัณหานี่ก็คือ จะต้องทำให้การปฏิบัตินั้น พัฒนาไปสู่จุดที่สมบูรณ์ในทุกๆด้าน คือศีลสมบูรณ์ สมาธิสมบูรณ์ ปัญญาสมบูรณ์ มรรคทั้ง8สมบูรณ์เนี่ยการบ่มเพาะให้ทุกอย่างสมบูรณ์ได้สำเร็จเนี่ยก็คือต้องทำเยอะๆ แล้วการจะทำเยอะๆเนี่ยทำไม่พอต้องมีขยันทำแล้วต้องขยันรักษาด้วย เพราะทำแล้วไม่รักษาก็จะรั่ว ดังนั้นคนที่ปฏิบัติแล้วสำเร็จคือเขาขยันสร้าง ขยันรักษา และขยันป้องกันไม่ให้รั่วไหล ไม่ให้ ส่วนอกุศลใดๆเข้ามา การจะหลุดพ้นได้เนี่ยต้อง พัฒนาปฏิบัติจนสมบูรณ์ในทุกส่วน มรรคทั้ง8ต้องสมบูรณ์ จะสมบูรณ์ต้องไปสร้างให้มีขึ้น และเมื่อสร้างมีมันจะไม่อยู่ดีๆทีเดียวมีเต็ม มันจะค่อยๆมีขึ้นมา และเมื่อค่อยๆมีก็ต้องสร้างแล้วก็ต้องประคองรักษา สร้างแล้วรักษา โดยไม่มีระยะทอดทิ้งหรือระยะขาดการสร้าง ระยะที่ขาดจากการรักษา นั่นคือต้องต่อเนื่องนั่นเอง ดังนั้นต้องขยันสร้างขยันรักษาสองส่วน และจะต้องทำให้สมบูรณ์ การที่จะทำให้สมบูรณ์ได้เนี่ยคือต้องทำเยอะๆทำเยอะๆ และถ้าทำเยอะๆเนี่ยคำว่าเยอะเนี่ยก็หมายถึงว่า ถ้าเป็นนักบวชเขาทำสำเร็จ เพราะว่าทั้งวันเขาไม่มีงานทำนะ ไม่ต้องทำกิน ไม่ต้องเกี่ยวข้อง วันคืนเนี่ยอยู่ได้กิจเดียวเลย บ่มเพาะศีล บ่มเพาะสมาธิ บ่มเพาะปัญญาโดยตรง บ่มเพาะการใช้ชีวิตเพื่อขัดเกลาตัวเองนะ ทุกเวลานาที ก็เรียกว่าทุกลมหายใจ เว้นแต่ตอนนอนหลับ แล้วก็ ตื่นมาจิตแรกก็เริ่มสู่วงจรภาวนาอีกแล้ว เมื่อจะหลับลงไป ก่อนหลับลงไปก็เป็นการหลับด้วยการภาวนาก่อนหลับ ภาวนาแล้วหลับ ตื่นมาก็เริ่มด้วยภาวนา ถ้านักปฏิบัติแท้จริงเนี่ยจะไม่ภาวนาแค่ช่วงเวลาหลับนอกนั้นทำทุกเวลา อันนี้คือต้องทำทุกเวลาและต้องทำจนกว่าจะจบกิจของการปฏิบัติ หยุดทำไม่ได้ขาดความต่อเนื่องทันที และหยุดรักษาก็ไม่ได้ เมื่อนั้นก็จะเสื่อมถอยและต้องทำใหม่อยู่ดี อันนี้คือข้อถ้าถามว่าต้องทำระดับไหนถึงหลุดพ้นได้เนี่ยก็ต้องทำระดับนี้ เรียกเป็นผู้ปรารภความเพียร คำว่าปรารภคือนึกถึงมันตลอดเวลา เดี๋ยวนึกถึงจะสมาธิ เดี๋ยวนึกถึงจะพิจารณา เดี๋ยวนึกถึงจะดูจิต เดี๋ยวนึกถึงจะยืนจะเดินจะนั่งนึกอยู่ตลอดเวลา ให้มีอารมณ์นึกอยู่แต่เรื่องนี้ ทำจนกว่าจะตาย คำว่าตายคือถ้าไม่สำเร็จก็ตายไปก่อน แล้วค่อยเกิดมาทำใหม่ ถ้าสำเร็จก็สำเร็จ และจะทำแบบนี้ได้เนี่ยทำได้ดีเนี่ยโดยความจริงแล้วโอกาสเดียวที่จะทำได้ทุกเวลาและทำด้วยกิจเดียวโดยไม่มีกังวลเนี่ยต้องบวชนะ ถ้าไม่บวชจะทำให้สมบูรณ์อย่างนี้ได้ยาก จริงๆคือต้องบวช และเมื่อบวชแล้วจะต้องไปอยู่ในที่ที่เอื้อต่อการภาวนาด้วย ไม่ใช่บวชแล้วก็ไปเกี่ยวพันภาระที่ไม่ควรต้องเกี่ยวพัน บวชแล้วต้องหาที่เพื่อ มีเวลาทั้งวันสำหรับปฏิบัติอย่างเดียว และต้องทำทุกส่วนทั้งรักษาศีลเจริญสมาธิ เจริญปัญญา เจริญสติสัมปชัญญะเนี่ยไปด้วยกัน ทุกลมหายใจ เว้นตอนนอนหลับ นะ ต่อเนื่องจนกว่าจะหลุดพ้น หลุดพ้นแล้วหยุดทำไหม หยุดเหรอ หลุดพ้นแล้วเขาก็ ยังมีการปฏิบัติอยู่นะ แต่ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น แต่เพื่อความอยู่ผาสุกในปัจจุบัน และเพื่อความสมบูรณ์เต็มรอบของสติและสัมปชัญญะ อันนี้คือเขาก็ยังทำกันอยู่ ง่ายไปไหม
<laughs> ต้องบวช <laughs> คำว่าเพียรคำเดียวไม่พอ เพราะว่าต้องปรารภความเพียร เจ้าค่ะ
เดี๋ยวนึกแต่จะนั่ง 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 อะไรเงี้ย นึกอยู่ตลอด เดี๋ยวนึกแต่จะดูลม เดี๋ยวนึกจะพิจารณา เดี๋ยวนึกจะดูจิต คือมันนึกอยู่ตลอดอ่ะ